ต่างหูที่เราใส่วันอาทิตย์มันตกอยู่ในเครื่องซักผ้ามามี make sure แบบไหนรู้ไหมเพื่อที่จะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า คือเข้าห้องน้ำเลยพอรู้ว่าต่างหูหายปั๊บมามีถอดเสื้อเลยดูแล้วก็ตบหูเอามือเขย่าเขย่าจุดผมแล้วเผื่อต่างหูมันไปค้างหรือไปตกในเสื้อในหรือเสื้อตัวเองที่ใส่ใช่ไหมก็เอาออกมาดูในห้องน้ำนะก็เคลียร์3รอบเลยก็เคลียร์เรียกว่าไม่มีต่างหู ปกติอะมามีก็ไม่ค่อยใส่เฟอร์นิเจอร์เวลาไป church แต่ก่อนนี้จะแต่งตัวเรียกว่าเต็มที่อะนะ <laughs> เต็มที่นี่พอเรามีภารกิจเยอะขึ้นมามีก็ไม่ค่อยแต่งคือแบบเอาง่ายๆไปเพนีจดอาจารย์ดาเนี่ยก็ทัวร์บอกพี่พาวคะมีอะไรก็เอามาใส่บ้าง อะไรประมาณนั้นนะคือเป็นการส่วนตัวที่ผู้หญิงอะนะชอบแบบนี้กันก็อาจารย์ดาก็จะคอยเตือนมามีเรื่อยอะว่าถ้ามีของอะไรก็มาใส่อะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่รูปเคารพนะจ๊ะอันนี้หม่ามีขอบอกกันว่าสิ่งที่เรามีสมบัติเราเนี่ยไม่ใช่รูปเคารพอย่าบางคนไปคิดว่าเรามีเพชรมีทองเราเกณฑ์สะสมในพระคัมภีร์มีบอกว่าเราไม่สะสมสมบัติใช่ไหมฉะนั้นเราต้องเข้าใจสะสมสมบัติของเราเนี่ยคืออะไรฉะนั้นพอเราไปห่วงสมบัติเราปั๊บเราก็ไม่ได้เข้าหาพระเจ้าไม่ได้มีการอยู่กับพระเจ้าใช่ไหมไม่อ่านพระวจนะเราไป คือแทนที่เราจะคิดถึงพระเจ้าแต่เราไปห่วงว่าเอ๊ะเราเก็บไอ้นู่นเก็บนี่หรือเปล่านะอันนี้ขอเสริมนิดนึงในเรื่องของพระเจ้าในเรื่องว่าเดี๋ยวบางคนบางฟ้องผิดว่านั่นคือของรูปเคารพอันนี้มันมีบอกได้เลยนะฟันธงแล้วไม่ใช่ ฉะนั้นทุกคนน่ะถ้าบอกว่าเรามีต่างหูเรามีสร้อยมีอะไรเนี่ยเป็นรูปเคารพนะแล้วเรามีแขวนไพ่กางเขนนั่นเป็นส่วนตัว เป็นเรื่องของเราส่วนตัวพระเจ้าไม่ได้บ่งบอกดังนั้นโอเคอันนี้ก็พูดตรงนี้เพื่อให้เข้าใจว่าอาจารย์ดาก็มาเตือนมามีแล้วอาทิตย์แล้วมามีก็ไปเกิดใส่ต่างหูเพชรเข้าไปก็ไปทำงานทีนี้ก็เข้าไปในห้องน้ำคือทำงานเสร็จแล้วมามีก็จะต้องไปล้างมืออะไรก็เห็นต่างหูยังมีอยู่ในหูเราทั้งสองข้างก็ไปทำนู่นทำนี่น้องเบสเขาจะรู้เลยมามีจะไม่อยู่กับที่จะไปนู่นละทั่วหมดเลยก็จะมีคนมาฮักกันอะไรบางทีคุยกับเขาคำสองคำมามีไปอีกแล้วเงี้ยบางทีก็เสียมารยาทเหมือนกันแต่ให้รับรู้นะว่ามามีต้องทำเพราะไม่มีเวลาที่จะยืนคุยนานมามีต้องไปทั่วไปหมดใน church ฉะนั้นมันหาตัวมามีเนี่ยยากมากลูกเบสเขารู้โอเคอันนี้เว้ยฉะนั้นพอมามีก็ไปทำงานตามหน้าที่เสร็จก็กลับมาล้างมืออีกเอ๊ะต่างหูข้างนี้หาย อ้าว แป๊บเลยนะตอนนั้นใจมันหล่นละอ้าวแล้วร้องอ้าวแล้วโอเคหาในห้องน้ำก่อน หาในห้องน้ำสิก็ไปหาทั่วหมดก็นึกเลยว่าเอ๊ะเช้าขึ้นมาเราเข้า church มาตรงไหนไปตรงไหนไปตรงไหนก็ ไอ้นี่มาเลยคอมพิวเตอร์มันบอกปั๊บปั๊บปั๊บไปหน่อยก็เดินตามหาตามหาก็ตามอยู่คนเดียวเขาไม่อยากให้บอกพี่น้องเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเอิกเกริกใช่ไหมเดี๋ยวก็จะวุ่นวายกันก็คือช่วยคำว่าวุ่นวายนี่หมายถึงการเข้ามาช่วยทีนี้เขากำลังอยู่ในการในระหว่างที่อาจารย์หมอกำลังเทศด้วยแล้วก็กำลังสารวนกันหลายอย่างมากมันมีก็หาหาหาแล้วก็มันจะมี section อยู่ข้างหน้า church เนี่ย เขาจะมีโต๊ะอาหารวางไว้ให้เลยเป็นมื้อ lunch ฉะนั้นจะเลี้ยงกันทั้ง church แล้วมามีก็เดินไปเดินมาเพราะว่าจะต้องไปดูแลอาจารย์หมออาจารย์ดาอีกห้องหนึ่งจะต้องผ่านตรงนั้นผ่าน section นี้ปั๊บก็มีพี่น้องปั๊บมามีพาวพี่พาวหน้าพาวคือต่างชาติก็มารักกันมาเฮ say hello มามีก็รักกันกอดกันโอเคมามีก็นึกเลยว่ามีคนมา hug มามีกี่คนมามีก็ไม่เป็นไรเราก็เดินหาตรงนั้นนะแล้วตรงนั้นมันเป็นกรวดมันเป็นลูกเล็กๆๆแล้วเป็นเขาเรียกอะไรหินใช่ไหมวางคือเขาจะปูไว้ตรงนั้นปูไว้ section หนึ่งอะไรก็ไม่ทราบอ่ะที่เขาจะต้องทำ section นี้เป็นก้อนหินไว้เต็มไปหมดเลยก็มีโต๊ะวางแล้วก็มีอาหารกันมีอาหารที่ก็ไปหยิบกันคืออาหารฝรั่งทีนี้โอเคมามี่ก็หามาจนอ่อนใจแล้วก็มาบอกพี่น้องบอกว่ามามี่มีต้มหูต้มหูมามี่หายนะเขาก็เอาเลยเขาก็ช่วยกันหาเห็นไหมเกิดก็หากันทั้ง church เลยก็ไม่เจอปั๊บมามี่ก็จนสุดท้ายแล้วไม่เอาละวางใจในพระเจ้าพระเจ้าคงไม่ให้เราสะสมสมบัติแล้วก็คิดตรงนี้ทันทีไม่ให้เราสะสมสมบัติแล้วเราเพราะว่าเราไปกังวลเห็นไหมกังวลทันทีตุ้มหูหายไปไหนตรงไหนเราเดินหาหมดแทนที่จะไปจดจ่อในเรื่องการรับใช้งานของพระเจ้านี้ว่าเหมือนนี้บอกเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไปกังวลแต่โอเคมามีก็ตัดใจเลยไม่กังวลไม่หายเป็นหายไม่เป็นไร พระเจ้าลูกหายก็ไม่เป็นไรก็คุยกับพระเจ้าเสร็จ จนมาเจออาจารย์ดา อาจารย์ดาก็อดพูดไม่ได้อาจารย์ดาต้มหูหาย แต่ก็ใส่อยู่ข้างขวาข้างหนึ่งนะก็ใส่ไว้งั้นแต่ข้างซ้ายมันหลุดหายไปแล้วอาจารย์ดาก็มาพี่พาวจับมืออธิษฐานกัน ในข้างในใน church เลยก็จับมืออธิษฐานด้วยความเชื่อว่าทุกอย่างจะเจอมามีก็โอเคมีความเชื่อก็โอเคก็จนกลับบ้าน กลับบ้านตอนกลับบ้านก็ยังหาอีกก่อนจะขึ้นรถเนี่ยก็ยังหาอีกเพื่อความแน่ใจนี่ก็คือมนุษย์นะคือถึงจะเชื่อว่าเจ้าว่าพระเจ้าคือเราตัดใจว่าเราไม่สนใจแล้วเรื่องในตรงนี้ก็หายังหาอีกก็กลับมาบ้าน ทีนี้พอถึงวันจันทร์ปั๊บก็ต้องเอาเสื้อผ้าเข้าเครื่องซักผ้า ก็เปิดตู้เครื่องซักผ้าปั๊บหันไปอ้าวก้มลงอ้าวนี่มันมีต้มหู ที่เราใส่วันอาทิตย์มันตกอยู่ในเครื่องซักผ้าก็นึกว่าอ๋อสงสัยไอ้หูข้างที่ขวาเนี่ยที่มันไม่หายน่ะสงสัยมันตกลงไปมามีก็คิดแบบนั้น คือเดี๋ยวนิดหนึ่งนะมามี make sure แบบไหนรู้ไหมเพื่อที่จะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า คือเข้าห้องน้ำเลยพอรู้ว่าต้มหูหายปั๊บมามีถอดเสื้อเลยเอาขอโทษนะขอทำท่าล้วงเลยแล้วถอดปลดเสื้อในปลดอะไรผู้ชาย นี่ผู้ชายไม่เป็นไรมามีพูดความจริงก็ปลดหมดเลยเลือกดูแล้วก็ตบหูเอามือเขย่าสุดผมแล้วเผื่อต้มหูมันไปค้างหรือไปตกในเสื้อในหรือเสื้อตัวเองที่ใส่ใช่ไหมก็เอาออกมาดูในห้องน้ำนะก็เคลียร์3รอบเลยก็เคลียร์เรียกว่าไม่มีต้มหูคือสรุปแล้วว่าต้มหูต้องหายแน่ก็โอเคพอมาเปิดเครื่องซักผ้าเปิดปั๊บเห็นต้มหูก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้ข้างที่เราใส่ข้างขวาเนี่ยมันอาจจะหล่นลงไป ทีนี้มามีก็หยิบขึ้นมา ตอนนั้นกำลังก็ถามพระเจ้า มันมีพูดเลยพระเจ้าเรียกอย่างนี้เลยนะชอบเรียกพระเจ้าไอ้ตุ้มหูข้างนี้มันใช่ข้างนี้เปล่าคุยกับพระเจ้าคุยแล้วก็คุยแบบนี้จริงๆว่าพระเจ้าใช่ข้างนี้แล้วก็จับหูตัวเองว่าใช่ข้างนี้เปล่า พระวิญญาณสุดบอกให้เจ้าเดินไปดูเอาตุ้มหูเนี่ยไปใส่ที่กล่องพระเจ้าบอกเลยนะให้ไปใส่ที่กล่อง แล้วหมอมีก็เดินไปก็ไปหยิบกล่องเปิดกล่อง เปิดปั๊บอ้าวเอ๊ะ แล้วมันมีตุ้มหูนี่มาอยู่ในกล่องอ่ะ ทีนี้เอาละสิยืนคิดเลยพระเจ้า พระเจ้าเรียกอย่างนี้พระเจ้าแล้วก็ยืนเอามือจิ้มอย่างนี้นะพระเจ้าพระเจ้า แล้วก็มันทวนไหนรีมายใหม่เอ๊ะตอนที่กลับมาถึงบ้านปั๊บหมามิจะถอดเครื่องเพชรเลยใส่กล่องไว้เลยถึงบ้านปั๊บเนี่ยจะต้องเปลี่ยนใส่เอ๊ะเมื่อกี้เราเอาข้างขวาเนี่ยมาใส่นี่นะ มาใส่ในกล่องก็โอเคไอ้ในกล่องก็คือต้มหูด้านขวาและไอ้ที่เจออยู่ในเครื่องซักผ้า เอาล่ะตอนนี้สิ เป็นเรื่องเลยปั๊บเลยและไอ้ข้างขวาที่ก็คือไอ้ข้างขวาพูดอย่างนี้และไอ้ข้างขวาเนี่ยมันอยู่ในเครื่องซักผ้ามันมาจากตรงไหน เท่านั้นแหละพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเลยขอบคุณเลยร้องไห้ ร้องไห้ด้วยความแสนดีทำไมมามีถึงชอบเพลงนี้มาก พระเจ้าแสนดีมามีชอบมากและมาทันเวลาเสมอเห็นไหมมามีชอบมากมามีคุกเข่าเลยร้องไห้ ขอบคุณพระเจ้า นี่คือการ miracle แล้วก็ amazing double เลย แล้วมามีก็ยืนยันเลยว่าต้มหูมามีหายที่ church จริงๆหายที่ church จริงๆเพราะจะถามว่าจะติดจากตรงไหนมาไหมเพราะมามีเช็ค recheck 3 ครั้งในเสื้อในแล้วก็เสื้อผ้าก็ไม่สมควรที่จะมีตุ้มหูติดเพราะเสื้อผ้าของมามีเนี่ยคือมันเรียกว่ามันหลุดได้อะถ้าตุ้มหูตกปั๊บมันก็ต้องหลุดเลยอะมันจะไม่มาติดตรงไหนอะ ถึงจะติดเสื้อในมามีก็ recheck เสื้อในแล้วนะอันนี้ไม่ใช่หยาบคายนะมองให้เห็นภาพว่ามามีทำถึงขนาดนั้น recheck ถึง3 ครั้งคือว่าตุ้มหูไม่มีคือสรุปตุ้มหูหายที่ church แน่นอนแล้วทำไม มาอยู่ในเครื่องซักผ้า นั่นแหละลูก ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ามากมายมามีจึงคร่ำครวญด้วยความดีใจแล้วพอคร่ำครวญเรื่องตุ้มหูได้ปั๊บมามีคร่ำครวญต่อให้พระองค์รักษาพี่น้องของลูก ลูกของพระองค์และเป็นพี่น้องของลูกในกลุ่มไฟพระยามสุดมามีอธิษฐานเลยทีนี้หลุดเลยโอ้โหนี่พูดแล้ว ความแสนดีของพระเจ้าลูก แล้วมามี confirm นะว่าสิ่งอะไรที่มามีอธิษฐานให้ใครเกิดผลลูกเกิดผลจริงๆแล้วมามี คร่ำครวญกับพระเจ้าแบบนี้จริงๆว่า ขอให้ลูกทุกคนในกลุ่มไฟพระเยซูเนี่ย ต้อง กล้าหาญและมีชีวิตอยู่กันเพื่อทำงานรับใช้ของพระองค์มามีอธิษฐานแบบนั้นแบบ แล้วก็ อีกเรื่องก็คืออธิษฐานให้กับผู้นำ ที่มามีภาระทางใจมากก็คืออะไรมาการอย่าแตกแยกกันให้รักกัน ทำไมมามีทำได้ทุกอย่างเพราะว่าความรักของพระเจ้าซึมซับอยู่ในจิตวิญญาณของมามีมามีจึงมีความรัก มามีใช่ไหมใคร บอกว่าโอเคมามีทำมามีไม่เคย say no เลยมัน yes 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 ทุกอย่างตั้งแต่ชีวิตเป็นคริสเตียนถามทุกคนได้ทุกคนบอกไม่เคยได้ยินมามีพาวพูดว่าหรือมีนับพาวป้าพาวพี่พาวพูดว่า no ไม่ yes yes แล้วมามีมาอะไรมะมาคุยกับพระเจ้า ว่าสิ่งที่ลูก yes ไปแล้วเนี่ยพระเจ้าจัดสรรให้กับลูกนะทุกอย่าง นั่นแหละลูกมามีขอ confirm นะลูกนะว่าเราทำงานรับใช้พระเจ้าเราอย่าไปเอออะ no yes ไว้ก่อนแล้วนอกนั้นเป็นหน้าที่ของพระเจ้าเองพระเจ้าดูใจเรา ทำไมถึงการอัศจรรย์หมามีถึงว่าต้มหูพระเจ้ารักหมามีขนาดไหนอันนี้เป็นส่วนตัวหมามีถึงใช่ว่าพระเจ้ารักหมามีขนาดไหนหยิบต้มหูมาซะใส่ในเครื่องซักผ้าซะนั่นแหละลูกเป็นการ confirm ทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นหมามีถึงบอกว่า สิ่งที่สำแดงหมามีรับการสำแดงจากพระเจ้ามากรับจริงๆลูกรับจริงๆว่าจากการสำแดงจากพระเจ้าฉะนั้น หมามีก็ขอ confirm ว่าให้พี่น้องเราเนี่ยสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าเยอะๆลูกเยอะๆเยอะๆเลยหมามีก็เป็นตัวอย่างเพราะว่าอันนี้ขอเป็นถวายเกียรติกับพระเจ้าเป็นตัวอย่างกับพระเจ้าจริงๆว่าหมามีไม่เคยปฏิเสธอะไรเลยไม่ในเรื่องการรับใช้งานของพระเจ้า หมามีทั้งจ่าย อันนี้ไม่ได้บอกโอ้อวดเนี่ยคือพูดให้เห็นภาพทั้งจ่ายทั้ง yes ทุกอย่างบ้านหมามีนี่นะ ไม่เคยขาดพี่น้อง เมื่อวานอาทิตย์วันอาทิตย์มีพี่น้องอยู่คนหนึ่งพูดมาโอ้โหหมามีสะดุ้งเลยสะดุ้งแทนพี่น้องคนอื่น เขาพูดเลยอันนี้ขอแชร์นะไม่นั่นเราช้านิดหนึ่งไม่เป็นไรอันนี้มามีแชร์เพื่อให้ทุกคนเห็นทำตามลูก มีพี่น้องคนหนึ่งเขามานั่งโต๊ะปั๊บเลยเขาพูดแบบจริงจังมากมีกำลังทานข้าวกันอยู่กันในห้องเต็มไปหมดเลยทานข้าวเนี่ยเขาบอกเขายกเลยอันนี้มามีขอยกชื่อตัวมีเองเพราะเขายกว่าเขาเรียกพี่พาวเขาบอกคนอย่างพี่พาวนะไอรู้จักเขามานี่นะไม่เคยปฏิเสธใจกว้างขวาง ซื้อของนะไม่ใช่อย่างเดียวใน church นี่นะมามีซื้อของหมดแจก แล้วเวลาจ่ายที200 ถึง 300ไม่เคยเป็นว่า10 20อันนี้บอกให้ไม่ใช่ให้ทุกคนทำถึงอย่างนั้นนะลูกนะเพราะว่าเขาเป็นคนเป็นพยานให้กับพระเจ้านี่คือพยานพระเจ้านะแต่เขาให้เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมามีเป็นตัวอย่างให้เขาแต่เป็นพยานให้กับพระเจ้าเพราะเราคุยกันใน church นั่นนะลูกนั่นนะคือในชีวิตที่มามีทำ ในชีวิตที่มามีทำบางทีอย่างบางทีเนี่ยกับข้าวไม่มีจะทานอย่างเงี้ยอันนี้บอกลืมตัวเองเลยนะลืมตัวเองบางทีไม่ได้ทานข้าวลืมทำไอ้นู่นทำนี่ให้คนอื่นก่อน แล้วมามีมาคิดถึงตัวหลังปั๊บพออะไรไหมพระเจ้าสำแดงเที่ยงคืน5 ทุ่มกว่ามามีมาโดนเคาะประตูป๊อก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 บางทีโทรศัพท์มาบางทีมามีหลับไปป๊อกป๊อกป๊อกเอ๊ะมีคนเรียกเอากับข้าวมาให้นั่นแหละลูกนี่สิ่งที่การที่พระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าจะมาทันเวลาเสมอโอเคนะจ๊ะฉะนั้นมามีก็ ก็เป็นพยานให้กับถวายเกียรติกับพระเจ้า แล้วก็ขอให้พี่น้องเราเนี่ยทำงานรับใช้ลูกทำงานรับใช้ ให้เต็มที่นะจ๊ะ yes amen เห็นไหมมามีพูดปั๊บ มีเสียง confirm มาแล้ว มีเสียง confirm มาแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เวลามามีพูดอะไรเนี่ยจะมีเสียง confirm เหมือนอย่างที่บอกว่ามีเสียงปี่เขาสัตว์นั่นแหละลูกนั่นแหละ yes amen hallelujah